สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โชว์ใบหย่าประกาศชัดเจนโซเชียลโฟกัสชื่อในใบหย่า มิวกี้ ไปรยา โชว์ใบหย่า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนต่างให้ความสนใจ และต่างก็เสียดายเป็นอย่างมากสำหรับคู่ YouTube สามีภรรยาชื่อดังอย่างมิวกี้ ไปรยาและแดนนี่ หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ออกมาบอกว่าจบความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาแล้ว ก่อนที่จะมีประเด็นดราม่าร้อนอีกหลายครั้ง และต่อมานั้นล่าสุด ทางด้านมิวกี้ ไปรยาก็ได้โพสต์ถือใบหย่าพร้อมกับระบุข้อความว่า วันนี้เราสองคนได้หย่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากดราม่าและเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคน ก็ได้จบลงแล้ว ดีเทลต่างๆ อีกมากมาย เราขอเก็บมันเอาไว้ให้ลึกสุดใจของมิวกี้ และยอมรับว่าหลังจากที่ตกลงกันได้ว่าจะหย่ากันในวันนี้ มิวกี้ก็อยู่ในจุดที่แย่มากที่สุดของชีวิต อาการซึมเศร้ากลับมาหนักมาก พอนึกขึ้นมาได้ก็ร้องไห้ตลอดเวลา เพราะไม่คิดว่าวันหนึ่งชีวิตจะมาถึงจุดนี้ วันที่จดทะเบียนสมรสกับวันที่หย่ามันคนละความรู้สึกกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ เรื่องราวของเราสองคนหนักหนาสาหัสมากสำหรับเราทั้งคู่ทั้งการต่อสู้อารมณ์ทิฏฐิ ความไม่ยอมซึ่งกันและกัน วันนี้มันได้จบลงแล้ว และหวังว่าจะไม่มีเรื่องอะไรร้ายๆเกิดขึ้นระหว่างเราอีก ขอให้เวลาเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น และยอมรับว่าแม้จะยังไม่ใช่วันนี้ที่เรารู้สึกแฮปปี้และพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกันแบบสนิทใจ 100% เพราะหลายเรื่องที่มิวกี้เจอมานั้นมันหนักมากจริงๆ แต่มิวกี้หวังว่าจะมีสักวันที่เราสามารถเป็นเพื่อนที่ดีกันแบบดีที่สุด และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้มิวกี้ตลอด ที่เข้าใจและเคารพการตัดสินใจ และเชื่อมั่นในตัวมิวกี้ ไม่ว่าจะข่าวที่ไม่จริงออกมา และก็ยังคงอยู่เคียงข้างมิวกี้เสมอ ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อ มิ้น อิง นัชชา พี่เอ เด และเพื่อนทุกๆคนที่ให้กำลังใจเสมอมา โดยเฉพาะนัทและนิสาขอบคุณมากจริงๆ สุดท้ายของสุดท้ายอยากฝากถึงคนที่อินมากจนเกินไปกับคู่ของเรา คอมเมนต์ออกความคิดเห็นตามอำเภอใจ สนุกปากมากมาย ก็ควรจะหยุด และเอาเวลาไปดูแลเรื่องของตัวเองและครอบครัวของตัวเองให้มีความสุข ไม่ต้องไปยุ่งและใส่ใจเรื่องของคนอื่น ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ